เอาละกลับมาอีกครั้งกับในเมือง Building Project ซึ่งก็จะเป็นเมืองที่เรานำการ์ตูนหลายๆเรื่องมาสร้างในแมปนี้ ซึ่งในตอนนี้ก็จะมีสำนักงานโมริบ้านชินจัง บ้านโนบิตะ และอื่นๆที่เราได้เพิ่มเติมไปแล้ว แต่ในบางจุดก็ยังดูโล่งๆไป ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาสานกันต่อทำให้ดูเป็นเมืองมากขึ้น ซึ่งจะใช้เวลากว่า 12 ชั่วโมงในการสร้างเลยทีเดียวในคลิปนี้ แล้วสิ่งที่สร้างก็จะอิงตามการ์ตูนอีกด้วย ซึ่งก็จะมีโซนต่างๆ อย่างลานกว้าง แถวๆโซนบ้านชินจัง คลองที่มาจากอนิเมะเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆ แต่ก็ไม่ได้เหมือนซะ 100% นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไง จะสวยหรือเปล่า จะโอเคหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกำลังใจกันด้วยนะครับ และที่สำคัญในตอนนี้ทาง OPHTUS ได้จัดโปรสุดพิเศษ เมื่อซื้อแว่น OPHTUS ลุ้นรับสิทธิ์เที่ยวฟรีเกาหลีเหนือ <coughs> มันไม่ใช่ประเทศเกาหลีเหนือนะแต่หมายถึงเขตชายแดน ระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เอาพอก่อนพอก่อนเพลงเวอร์เกินไปแล้ว และเท่านี้ยังไม่พอ เขายังมีทริปเที่ยวเกาหลีใต้กันต่ออีกด้วย เพื่อไปสัมผัสความเจริญความสวยงามของบ้านเมืองและอื่นๆ โดยกติกาง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรเลย แค่ซื้อแว่น OPHTUS รุ่นใดก็ได้ และลงชื่อลุ้นรับสิทธิ์ รางวัลนี้มีมูลค่ากว่า 30,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าใครได้รางวัลนี้แล้วไม่สะดวกไป สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ หากใครสนใจซื้อแว่น OPHTUS ก็อย่าลืมใส่โค้ด CCRAFT ด้วยนะครับ ลดทันที 100 บาท กับแว่น OPHTUS เอาล่ะมาในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำในส่วนของจุดนี้นะครับซึ่งจากตามรูปภาพใช่ไหมทุกคนจะเห็นได้ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอันนี้เป็นบ้านชินจังนะครับและด้านหลังเนี่ยจะเป็นบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยเป็นหลังคาสีน้ำเงินแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นอารมณ์เหมือนอพาร์ตเมนต์อ่ะมันจะมีบันไดทางขึ้นแล้วด้านหลังก็เป็นบ้านทรงประมาณนี้ซึ่งนั่นแหละในวันนี้เราจะทำประมาณนี้เลยนะครับอาจจะไม่ได้เหมือน 100% นะครับโดยเฉพาะหลังคาเพราะว่ายังไงล่ะมันมีแค่ไม่กี่สีอ่ะเนี่ยมีสีดำน้ำเงินเทาส้มมันมีแค่นี้จริงๆนะครับจริงๆมันก็มีหลายสีนะมันจะใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าจู่ๆผมเปลี่ยนบล็อกหลังคาเป็นบล็อกอันนี้อ่ะเอาล่ะก็เป็นว่าเราจะลองทำแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวจะถามความเห็นทุกคนดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่บ้านชินจังเหมือนจะไม่มีเสาไฟเลยนะเท่าที่ดูจากรูปภาพอะแต่ว่าอาจจะมีนิดนึงก็ได้นะผมไม่ได้ทำให้เหมือน 100% แล้วจะเอาพื้นบ้านหลังนั้นเป็นพื้นกระเบื้องสีนี้นะครับเอาละมาเริ่มทำกันเลยจุดแรกนะครับตรงนี้มันจะเป็นทางเข้าเราจะใช้เป็นบล็อกสีส้มแล้วกันนะครับซึ่งมันจะอยู่ข้างบ้านของชินจังนั่นเองนะครับนี่ใช้เป็นบล็อกอันนี้สวยหรือเปล่าต้องลองดูต้องลองดูนะลองผิดลองถูกเอาละนี่คือทางเข้านะครับโอ้โหมันดูแปลกๆไหมไม่แปลกหรอกบ้านชินจังข้างๆมันเป็นกระเบื้องอันนี้เอาล่ะต่อไปใช้บล็อกจิ๋วโอ้โหไม่ค่อยอยากใช้บล็อกจิ๋วเลยพอเราใช้บล็อกจิ๋วที่ไรวิวมันมักจะ drop นะโทษไปเรื่อยผมก็ไม่รู้แหละ <laughs> ผมก็ไม่รู้แหละมันเกี่ยววะนะมันจะเป็นออกสีดำๆไอ้สีแบบเป็นอย่างงี้ แล้วเราก็จะเปลี่ยนด้านในเอ้ยด้านในเป็นบล็อกหญ้าอะไรเงี้ย โอเคนี่ข้างในมันจะเป็นหญ้านะครับแล้วเวลาเราวางอันนี้นะครับมันจะเป็นแบบ นี่เห็นไหมอย่างเงี้ยผมเป็นคนแบบอย่างเงี้ยแหละนะ <laughs> ค่อนข้างจะเก็บรายละเอียดหน่อยแบบชอบใส่อย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าผมจะวางบล็อกอันนั้นไปเลยมันก็ได้นะครับแต่ผมไม่ชอบแบบเวลาแบบเรามองดูแล้วอ่ะเนี่ยมันต้องแบบนี้อ่ะใช่ปะล่ะโอเคต่อไปทำการวางอันนี้นะครับก็ทำตามรูปภาพเลยนะโอ้ทุกคนครับผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอา บล็อกหญ้าแบบไหนดีอ่ะเนี่ยระหว่างเดี๋ยวนะผมจะให้ทุกคนดูว่าระหว่างซ้ายกับขวาทุกคนชอบแบบไหนมากกว่าซ้ายกับขวาซึ่งถ้าเกิดว่าซ้ายใช่ไหมมันจะเห็นรั้วง่ายแต่ถ้าด้านขวารั้วมันจะทึบแต่มันก็ดูแบบเต็มๆดีนะเอาล่ะต่อไปนะครับเราจะมาเริ่มทำตัวบ้านนะครับไม่ใช่บ้านดิเขาเรียกว่าอพาร์ตเมนต์เลยนะครับอพาร์ตเมนต์นี่ ผมไม่เคยทำมาก่อนเลยนะในช่อง YouTube เนี่ยก็นี่อาจจะเป็นนี่จะเป็นครั้งแรกที่ทำเลยนะครับชึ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 บ แล้วก็มาในส่วนของหลังคานะครับหลังคาผมก็จะใช้บล็อกนี้ในการสร้างแต่ว่าพอดูๆแล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆนะแต่ข้อดีคือมันมีหลายสีไงแต่ท่านผู้ชมคิดยังไงบ้างก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่ามันโอเคหรือเปล่ามันสวยหรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นแบบเดิมก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นห้อง โอ้เราต้องแบ่งห้องด้วยนี่นะโอ้ห้องอาจจะแคบๆหน่อยนะตามสไตล์ญี่ปุ่นแล้วเอาไป2ห้องดี นั่นน่ะสิผมรู้แล้วเอาไป2ห้องดีกว่าเอาไป2ห้องเป็นห้องลักษณะตัว L นะครับแบบรู้ๆหน่อยเอ้ยมันน่าเอามาตกแต่งไงแต่จะตกแต่งไม่ค่อยดีนะเนี่ยได้เป็นห้องครัวแล้วนี่ก็เป็นห้องนอนอู้ใช้ได้เลยนี่ก็เป็นห้องดูทีวีโอเคมา ระหว่างนี้นะครับจะเป็นการตกแต่งภายในกันนะเดี๋ยวมีคนถามอีกห้องน้ำอยู่ไหน หนักใจจริงๆเลยห้องน้ำเนี่ยมันวางไม่ได้เดี๋ยวห้องน้ำขออนุญาตไม่ใส่ห้องน้ำนะห้องน้ำอาจจะเป็นห้องน้ำที่อื่นอะไรเงี้ยขอร้องเถอะผมคือจะสร้างอะไรเดี๋ยวมันหนักที่สุดคือห้องน้ำเนี่ยมันใช้ได้ที่เยอะจะสร้างแต่ละทีอะเอาตัวนี้ดีกว่าเดี๋ยวตัวนี้เป็นตู้เย็นเป็นตู้เย็นแล้วก็โต๊ะไม่ต้องเล็กกว่านี้ อุ้ยมันน่ารักอยู่นะอันเล็กๆเนี่ย <laughs> เฮ้ยดูดิ เฮ้ยโคตรน่ารักอะเป็นห้องครัวแบบเล็กๆเล็กๆน่ารักอ่ะต่อไปที่ดูดควันที่ดูดควันตรงนี้มีแล้วก็อันนี้ได้ปะทุกคนดูไปไงห้องครัวเฮ้ยแล้วใส่โต๊ะด้วยไอ้ใส่อันนี้ได้ไหมเฮ้ยเนี่ยอาจจะเป็นที่วางแจกันไงวางดอกไม้มีใส่อาหารด้วยชานมไข่มุก อุ้ยแอบอยากกินเลยในระหว่างนี้นะครับเราก็ทำการวางเพดานด้านบนนะครับซึ่งเราก็จะใช้เป็นสีฟ้าก็แล้วกันนะจะได้ดูมีสีสันหน่อย โอ้ไม่ชอบอ่ะชอบความแบบอันเล็กๆแบบนี้แบบดูแบบมุ้งมิ้งกระดิ่งแมวจะลกไปไหน ไม่ลกไม่ใช่ผม เอาวางไว้หน้าตู้เย็นแล้วกันนะเฮ้ยทีวีเอาเป็นทีวีแบบทีวีติดกำแพงไงอุ้ยได้อยู่นะอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งพื้น <laughs> มันอาจจะติดตรงนี้หน่อย วิธีแก้ไข ง่ายๆทุบเลย โอเคโอ้สวยละอันนี้ทุบไม่ได้ขออภัยด้วย ถ้าเราใช้เป็นโซฟาล่ะโซฟามันก็จะขวางอันนี้เอาเป็นว่าผมใส่แค่นี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนนี่คืออพาร์ตเมนต์ห้องแรกของเรานะอย่างมองไกลๆเนี่ยถ้ามองจากข้างนอกมันจะดูแบบมันดูไม่โล่งไงผมว่าใช้ได้แล้วนะแต่ปัญหาคือถ้าเกิดว่าเราดูแบบดีๆรายละเอียดอะไรเงี้ยมันจะติดปัญหาที่ตรงนี้ไงตรงนี้มันใส่อะไรไม่ได้ถ้าเกิดใส่มันจะทะลุมาบล็อกข้างนอกเลยเอาเป็นว่าผมตกแต่งห้องแค่นี้ก็พอนะครับแล้วที่เหลือเราจะได้ไปลุยจุดอื่นกันไม่งั้น บอกเลยว่า ยาวนะ เอาล่ะในโซนนี้เราก็ทำมาได้เท่านี้แล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาทำกันต่อนะครับแต่ในระหว่างนี้ผมจะขอนำบ้านจากเรื่องอัพข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันคนละโซนไงนะมันเป็นโซนออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นก็ดูแปลกๆหน่อยนะผมก็ได้ย้ายมาไว้โซนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นการต่อเติมถนนเพื่อให้เชื่อมไปกับบ้านหลังนี้นั่นเองนะครับซึ่งถนนเนี่ยก็จะต่างระดับหน่อยนะผมก็ได้ทำการทำให้พื้นเนี่ยมันไล่ลงไปเรื่อยๆให้มันมีความ smooth นั่นเองนะ หลังจากนั้นด้านข้างของถนนนะครับก็จะเป็นทางเดินนั่นเองซึ่งเราก็จะวางรั้วแล้วก็ตามด้วยบันไดทางลงแล้วก็ตกแต่งข้างๆด้วยนั่นเอง หลังจากนั้นด้านข้างเราก็ได้เพิ่มต้นไม้ให้มันดูแบบมีอะไรมากขึ้นนะครับให้มันดูเป็นธรรมชาตินั่นเองนะแล้วเราก็ทำการปลูกต้นไม้แต่ว่าต้นไม้มันดูแปลกๆไงผมก็เลยต้องสร้างต้นไม้ขึ้นมาเองนี่ก็จะได้แบบนี้แล้วก็ก๊อปวาง แล้วก็ทำทางขึ้นหลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็วางรั้วด้านข้างไปนะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้ต่อมาก็ทำการ Copy จากด้านซ้ายไปไว้ฝั่งขวาแล้วก็แก้ในส่วนที่มันบั๊กนะครับ และนี่คือส่วนที่เราทำก็จะเป็นส่วนของถนนนั่นเองนะนี่แล้วเราก็ได้แก้ไขตรงมุมนี้ด้วยนะตอนแรกมันเป็นรั้วไงแต่มันไม่ค่อยสวยพอผมวางนี่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือแบบโอเคเลยนะใช่ไหมล่ะประมาณนี้โอเคมาเริ่มทำในจุดนี้กันเลยนะครับซึ่งเราจะต้องทำเดี๋ยวนะผมกำลังคิดอยู่ว่าลานกว้างเนี่ยตรงนี้เหมาะไหมถ้าตรงนี้ซึ่งมันจะต้องมีบ้านด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหลัง กำลังคิดเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำลานกว้างกันเลยนะครับลานกว้างนี่ โอ้โห เราจะเริ่มยังไงดีเดี๋ยวผมขอเปิดรูปภาพก่อน นี่คือลานกว้างนะครับอ่ะมาบล็อกบ้านไอ้หลังนั้นอ่ะมันจะเป็นบ้านไม้ซึ่งเราจะใช้ไม้อันนี้แล้วกันเอาล่ะบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านของคุณลุงบ้านอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับทำตามภาษา ccraftedstudio นะครับผมหลังคานี้จะเป็นหลังคาแบบวางรอบๆนะครับนี่แบบนี้แล้วก็กำแพงบ้านเขาเหมือนจะเป็นกำแพงออกจะมีมันจะมีสีเหลืองๆด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอลองแบบเป็นกำแพงทั้งหมดก่อนละกันนะครับผมจะใช้เป็นกำแพงแบบนี้ทั้งหมดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนในภายหลังน่าจะดีกว่านะวางแบบนี้ไปก่อนแล้วก็มีทางเข้าเดี๋ยวทางเข้าเราวางตรงนี้แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีเสาไฟด้วยค่อยว่ากันค่อยว่ากัน เนี่ยอันนี้ใช่เลยเนี่ยตามภาพเป๊ะเลยนะพยายามทำให้เหมือนเท่าที่ทำได้นะครับมันคือไหมครับโอเคหลังคาตรงนี้จะเป็นหลังคาออกแนวแบบชิงจังเดี๋ยวผมขอลองวางบล็อกทั้งหมดไปก่อนว่ามันจะออกมาสวยไหมนะแต่ด้านล่างผมไม่รู้แล้วด้านล่างทำยังไงนี่แหละด้านล่างทำยังไงแต่ที่รู้ๆมั่วไว้ก่อนนะ <laughs> ถ้าผมวางแบบนี้จะได้ไหมเอาแบบแล้วก็วางต้นไม้ข้างบนอ่ะคุณลุงชอบปลูกต้นไม้ใส่เท่าที่มีคนบอกว่าอยากให้ตกแต่งเดี๋ยวผมจะตกแต่งด้านในนิดนึงก็แล้วกันนะครับทุกคน โอเคไหมทุกคนอย่างน้อยมันได้เห็นด้านในไงแบบเห็นแบบไกลๆอะไรเงี้ยมันก็จะแบบดูแบบมี detail หน่อยอะไรเงี้ยเอาล่ะทุกคนบ้านหลังนี้ผมก็ทำแค่นี้ไปก่อนละครับเดี๋ยวส่วนต่อไปเราจะมาทำในส่วนของลานกว้างเริ่มใกล้ความจริงแล้วใช่ไหม กว้างประมาณนี้ก็กำลังดีแล้วแล้วก็ท่อเนี่ยท่อผมขออนุญาตวางแบบนี้ไปก่อนนะ <laughs> วางให้เห็นจริงๆท่อเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้ไงเดี๋ยวผมจะใช้มอดจิ๋วในการวางท่อนะแต่ว่าวางอย่างนี้ไปก่อนมันจะได้ดูออกไงนี่เราใส่พุ่มไม้สักหน่อย ตรงนี้อย่างที่บอกนะครับ Minecraft มันทำได้แค่นี้นะอาจจะดูแปลกๆตาอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อไปตรงนี้ก็เป็นต้นไม้เดี๋ยวต้นไม้เราจะต้องไปเอา ก้านก่อนอ่ะ แบบนี้โอเคที่เหลือวางใบไม้แล้วกันนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้านซ้ายของลานกว้างนี่เองซึ่งลานกว้างก็จะมีกองไม้อยู่แล้วก็จะมีบล็อกท่อที่เป็นสนิมนั่นเองนะก็ตามรูปภาพที่โชว์ในตอนนี้เลยก็บล็อกท่อนี่ผมก็จะใช้บล็อกจิ๋วในการสร้างก็ต่อทีละบล็อกทีละบล็อกสองบล็อกสองบล็อกอะไรเงี้ย <laughs> ก็กว่าจะได้เป็นบล็อกแบบนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็ก๊อปวางไปเลยเดี๋ยวก็จะมีประมาณ 4-5 ท่อนะครับก็วางประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะแล้วก็ตามด้วยต้นไม้ข้างหลังก็จะมีบ้านสไตล์นี้นะครับซึ่งก็จะออกสไตล์บ้านคล้ายโนบิตะแต่ว่าจะเป็นไม้แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นบ้านสีขาวแล้วเราก็ได้ปรับบ้านของลุงคนนี้ให้ดูมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นอีกหน่อยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันดูเล็กแล้วมันดูแปลกๆไงแล้วก็ด้านซ้ายเราก็ได้สร้างบ้านขึ้นมาอีกหลังหนึ่งนั่นเองหลังจากนั้นก็จะเป็นการสร้างท่อ3อันนะครับซึ่งตอนแรกก็เป็นท่อแบบนั้นแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันดูแปลกๆเราก็เลยได้สร้างท่อใหม่ขึ้นมาโดยใช้บล็อกจิ๋วในการสร้างอีกเช่นเคยนะครับก็ใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับในการสร้างท่อนี้นะครับนี่ก็ทุบๆๆๆแล้วพอได้บล็อกนั้นเราก็เอามาวางต่อๆกันก็จะได้3ท่อแบบนี้แล้วเราก็ได้เก็บขอบด้านข้างเพื่อให้มันมีมิติมากขึ้นหลังจากที่เราทำลานกว้างเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเก็บรายละเอียดส่วนอื่นต่อกันเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นจุดนี้นั่นเองที่มันโล่งไว้นะครับเราก็สร้างบ้านมาอีกหลังหนึ่งนะครับก็จะเป็นบ้านที่ขนาดค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับลักษณะก็จะเป็นลักษณะตัวที2ชั้นหลังคาสีน้ำเงินรายละเอียดรอบๆซึ่งบ้านหลังนี้ที่ผมสร้างนะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านของใครแต่ว่าผมก็พยายามทำให้มีความคล้ายในแบบการ์ตูนแล้วก็จะมีบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับที่เราสร้างขึ้นมาบ้านหลังนี้ก็จะหลังคาออกสีส้มๆนะครับจริงๆก็เป็นสีสีหนึ่งนะครับแต่ว่าหลังคามันอยู่แค่นี้ไงก็เลยใช้เป็นสีส้มก็แล้วกันน่าจะมีความคล้ายที่สุดแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำทางเข้า แล้วก็หน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งดูทีวีเช่นกันนะครับแล้วก็ตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อที่เวลาเรามองด้านข้างก็จะได้เห็น detail อะไรตรงนี้ด้วยหลังจากนั้นเราก็มาทำที่ทิ้งขยะนะครับนี่แล้วก็วางไว้ตรงนี้แต่ว่าคิดไปคิดมารู้สึกมันไม่ค่อยสวยก็เลยได้ปรับเปลี่ยนเป็นที่จอดรถก็แล้วกันนะครับเพราะว่าที่มันโล่งไงจะใส่บ้านมันก็ไม่พอก็เป็นที่จอดรถนะครับแล้วก็ย้ายที่ทิ้งขยะไปไว้มุมด้านซ้ายตรงนั้นแล้วที่จอดรถนี้ก็จะมีร่มและด้านหลังก็จะเป็นต้นไม้วางแทนนะครับตามนี้เลยและแล้วในตอนนี้บ้านก็เริ่มเยอะมากๆเลยนะครับก็ดูเป็นเมืองมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับกับในส่วนนี้ก็ในหลายๆส่วนหลายๆจุดผมก็อิงมาจากการ์ตูนนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จมีอีกมุมนึงที่ผมจะมาทำกันต่อนะครับนั่นก็คือในส่วนของคลองก็จะไปลุยต่อกันเลยแล้วก็ในจุดที่จอดรถนะครับที่ผมทำก็ตัวนี้บล็อกมันดูใหญ่ไปผมก็ได้เปลี่ยนให้มันเป็นบล็อกแบบเศษเล็กๆเล็กๆมันจะได้ดูแบบดูเหมือนที่จอดรถมากขึ้นนั่นเองนะครับพอดีเพิ่งจะเจอบล็อกนี้ไงก็เลยเปลี่ยนเนี่ยโอ้โหเข้ากันเลยเนี่ย ชิปอันนี้ขออนุญาตใช้ World Edit นะครับไอ้ทุกคนถ้าเกิดว่าสมมุติเราทำเป็นถนนตรงไปเลยล่ะว่ะน่าคิดตอนแรกผมว่าจะทำเป็นแค่นี้อ่ะแล้วก็จบอ่ะแต่ถ้าเราทำเป็นถนนเฮ้ยมันก็น่าจะเข้าป่ะชิบถนน work เยอะ เอ้ยเนี่ยเอ้ยสวย มันจะดูไม่อึดอัดด้วยไง ตรงนี้มันจะต้องเป็นคลองดังนั้นเดี๋ยวแล้วถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นทางเดินเดี๋ยวผมขอโทษทีนะอาจจะคิดเยอะหน่อยคิดเยอะนั่นคือ <laughs> ข้อเสียของผมเลยคือคิดเยอะคิดเยอะเกินเยอะจนแบบไม่รู้จะเอาอะไรดีอ่ะประมาณนั้นอ่ะนั่นแหละคือข้อเสียผมนี่เป็นคลองเหมือนเดิมเอ้ยเดี๋ยวคลองข้างล่างผมจะเปลี่ยนเป็น brick เนี่ยถ้าเป็นอันเนี้ยได้ไหม ผมว่าเดี๋ยวจะไปหาดูอนิเมะนะดูหลายๆเรื่องเลยเพื่อที่จะทำให้เมืองนี้มันมีความเป็นญี่ปุ่นมากกว่านี้นะครับตอนนี้มันเป็นความญี่ปุ่นที่แบบสไตล์ผมอะญี่ปุ่นสไตล์ ccraftedstudio นะบางส่วนมันอาจจะไม่ได้เหมือนแบบเหมือนในการ์ตูนเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราปรับตรงนี้ เป็นแบบนี้ใช่ไหมโอเคผมทำแค่นี้น่าจะพอแล้วล่ะตรงนี้น่าจะพอมีอะไรอีกไหมถ้าเกิดอะไรไม่โอเคเราค่อยปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมลืมบอกไปเลยนะครับว่าคลองนี้เนี่ยที่ผมกำลังทำก็อิงมาจากการ์ตูนเรื่องรักไร้เสียงนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอนิเมะที่ผมชอบมากๆเลยนะครับแต่ประเด็นคือมันจะเป็นรั้วออกรั้วสีนี้ซึ่งเราจะสามารถวางได้หรือเปล่าเนี่ยมันอาจจะวางได้แค่อย่างเงี้ยเอ้ยแล้วถ้าเกิดเราวางอีกด้านหนึ่งล่ะว่าเราต้องวางด้านนอกเพื่อที่จะวางบล็อกอันนั้นได้ เอาละพอได้แบบนี้เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนพื้นนะผมยังหาสีพื้นไม่ได้แล้วก็วางอันนี้ไปเลยทุกคนครับลองดูดิ ได้ไหมมันเหมือนรักไร้เสียงไหมหลังจากนั้นผมก็ได้เพิ่มบล็อกนี้เข้ามานะครับเพื่อให้มันมีขอบของทางเดินด้วยแล้วก็ตามด้วยพื้นที่ผมเปลี่ยนบล็อกให้เป็นบล็อกแบบนี้ พอเราเปลี่ยนพื้นแล้วนะครับก็ดูสวยขึ้นเยอะเลยนะพื้นแบบนี้ซึ่งผมชอบเลยแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการตกแต่งรอบๆนะครับก็ใส่รั้วแล้วก็ด้านข้างของถนนนะครับเราก็ได้ปลูกต้นไม้ไปก็จะเป็นต้นซากุระแล้วก็ได้วางพุ่มไม้ไปด้วยนั่นเองนะและอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็ปลูกต้นไม้เช่นกันแล้วก็จะมีทางขึ้นต่างระดับนะครับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งซึ่งก็จะมีบันไดด้วยนะครับก็ตอนแรกก็คิดว่าจะทำสูงมากกว่านี้แต่ว่ามันยังไม่มีภูเขาไงก็ไว้อนาคตถ้ามีภูเขาก็อาจจะทำสูงขึ้นไปอีกให้คล้ายๆเรื่อง Your Name แล้วก็จะมีบ้านด้านข้างก็เดี๋ยวไว้อนาคตนั่นเองนะในตอนนี้เราก็ทำในส่วนนั้นเสร็จแล้วเราก็จะทำการ Copy แล้วก็วาง ก็จะได้เช่นนี้นะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับเราได้เพิ่มใบไม้ร่วงด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ดูแปลกๆใช่ไหมล่ะเพราะว่าใบไม้มันเป็นใบสีส้มไงมันไม่มีใบสีชมพูอ่ะมันก็ จะทำไงล่ะก็เลยเอาออกก็แล้วกันนะครับและแล้วนี่ก็เป็น12ชั่วโมงกับการสร้างเมืองในครั้งนี้นะครับก็จะได้ตามนี้เลยนะแล้วก็ท่านผู้ชมชอบอนิเมะเรื่องอะไรกันบ้างก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับไว้เดี๋ยวไม่แน่ในอนาคตผมก็จะเอามาเพิ่มใส่เข้าไปจนกลายเป็นเมืองที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะกับเมือง Building Project ก็หวังทุกคนจะชอบกับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คิดเห็นกันยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า บายครับ